ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่มาฟังผมในวันนี้
เอาไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามเราด้วยว่ะ
เดี๋ยวหนึ่งอุ้ยอุ้ยของดีจัง ของดีจัง
เอา
พวกผมต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาฟังผมในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรวย เมื่อทุกคนได้ยินคำว่ารวย ทุกคนร้องเฮ้รวย รวย รวยรวยรวย รวย ผมชอบมาก ผมเชื่อทุกคนต้องรวยนะครับ และอยากให้ทุกคนมีฝันไปให้ไกลก้าวให้ถึงกุหลาบแดงสอนรักมาปักอก คุยกระดกฟาดหน้าน้ำตาไหล กูไม่รักมึงแล้วที่จังไร ได้ปลดไปไกลๆส้นตีนกู ขอบคุณครับขอบคุณครับมีใครสนใจอยากจะเป็นการโค้ชบ้างไหมครับ
ไปไหมไปไหมใครก่อนเลยใครก่อนเลย
มานี่เลยเร็วเร็ว ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
ฝั่งนี้
โกรธอะไรปะเนี่ย
มันจะ perfect ก็ก็ทุกคนน่ะยกเว้นมึงน่ะ เอาแบบกระชับจับไว สำหรับวันนี้ฮะคำคมเกี่ยวกับผู้ใช้แรงงานทุกท่าน ปูนพร้อมก่อสุดหล่อทานข้าวครับ
เฮ้ยเอาสั้นจังวะไม่พร้อมยังเหรอเอาไปไปไป
แวะทานข้าวก่อน
ทานข้าวก่อนเอาคุมไปเลยคุมไปเลยพ่อคุมไปเลยพ่อ
พี่
ไม่เป็นไร
พี่ พี่
ก็รอก่อนดิ
ไอ้ที่นี่มุก intro นานจังวะ กว่าจะได้เล่นเลย
คนทักเยอะ
ดังเลยดิดังเลย
โอ้ยไปตลาดแม่ค้าทัก
เฮ้ย
ไปไหนจ้าเอาอะไรไหมไปไหนจ้าเอาอะไรไหม
น่ารัก
อ่าสำหรับผมนะฮะ คนเราครับอย่าดูกันที่ภายนอกนะฮะ คนเราเกิดในคุกในตารางใช่ว่าจะเป็นโจรนะฮะ เราทุกคนเกิดในโรงพยาบาลไม่มีใครเป็นหมอเลยครับ เราทุกคนเกิดในโรงพยาบาลไม่มีใครเป็นหมอเลยครับ
กระชับจับไว้กระชับจับไว้กลัวเป็นผลกัญชาแน่เลย
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เอากัญชา
อ่าโอเค
ทหารเรือ
ทหารเรือ ทหารเรือ นี่ทหารตะเบกงี้ทหารทหาร ทหาร
กูเปลี่ยนเลยกูเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ทหารเรือเปลี่ยนอาชีพ
รักแรกแค่แอบมอง
เฮ้ย
รักที่สองส่งยิ้มให้ รักที่สามพูดจากใจพูดออกไปเอาบ้องมา พูดออกไปเอาบ้องมา
ไป
ไปเลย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 
เต้นโชว์สักรอบ
คนเรา
เซนเซอร์เลย
เฮ้ยตูดมันใหญ่มาก
ไม่รู้ว่าตูดหรือหมอนอิงมัน
<laughs>
ยิงซะหน่อย
ตอนอะไรดี
มันเป็นคำคมง่ายๆสำหรับคนที่แบบว่าล้มเหลวในชีวิตอยากให้เปรียบเทียบกับคนเหล่านี้ดู อย่างเช่นปลาพุนจิ้นชอบกินไข่เต่า ส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล่อุลตร้าแมนตาเล่
ตกส่วนตาย
เอาแล้วเขาตกต้นตายแล้วเว้ย
ผมผมว่าผมไม่มีอะไรมากครับผมเป็นคำคมที่ ดีดีดีมากมันเป็นคำคม
ดี ใหญ่ใหญ่โอ้ย
เป็นคำคม
เดี๋ยวมึงก็ให้หน่อยสิห้ามหน่อยห้ามหน่อยได้ได้เลิกเล่น
ห้ามหน่อยเป็นคำคมสำหรับมอบให้กับผู้หญิง มอบให้กับผู้หญิง
เออหวีไหมหวีหนวดไหมหวีหนวด
เออไหนไหนไหน
นี่เขาแอคเลย
ถ้าเธอไม่รังเกียจ ไปหาเขียดกับเราไหม
เสียงคนลง
แม่งวีตอมตาเลย
ไม่จบยังแล้ว
เมื่อกี้กล้องจับทันว่าตอนแมงบิน
ถ้าเธอไม่รังเกียจ แม่งจะรู้ว่าแบบมุกเน่าอ่ะ
โอ้โหพี่พี่พี่จะ
อะไรวะ
พี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บเดียว
จุ๊บจุ๊บเสียบไม้
จะพูดติดอ่ะ
จุ๊บจุ๊บโคล่า
จะตบตบไม่ลงเลย
เอาเอาสะเทือนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า โอ้ย
อะไรอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเสื้อ
คมคมคมเลย
เออ
ลองพี่ลอง
คำคมเหรอพี่
อ่า
อ๋อถึงหน้าผมจะดูตลก
อ่า
แต่ผมก็ซกมกนะ
อยู่กูเนี่ย
อยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลย
โอเคโอเค
เยอะเยอะเยอะ
เออ
โอ้นี่กำลังรีบเลยเนี่ย
คำคมจากพี่กอบรังสิต
อ่า
อยากจะบอกนะครับว่าอ่าผู้อ่าคนที่กำลังมีความรักอยู่
อ่าผู้ผู้คนที่มีความรักอยู่
ผู้คน
ผู้คนอยากจะบอกว่าฉลามน่ะชอบงับคุณ
เฮ้ย
แต่ผมอ่ะตามแต่งเออคนกันเป็นแสน
ไอ้นั่นนั่นนั่น
รู้เลยเลยขอจริงเลยพวกมึง
เราพูดกันพี่
สวัสดีครับนี่คือรายการ ohana บ้าไทย เอาโอเคบ้าทายนะครับผมตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมาทายเกี่ยวกับคำคมในไอ้รายการจ้าไอ้เอาเลยเอาไปอ่าเนี่ยปั๊ม
มึงเป็นที่อะไร
กูว่ารอบหน้าเราทำทุกอย่างในชื่อคลิปดีกว่าสวัสดีครับนี่คือรายการบอกกติกาให้หมดเลยมาถึงก็เล่นเลยไม่ต้องอธิบายเหี้ยแล้ว
คำคมจากหนังดัง
เออคือ
อยากสมมติอ่ะเดี๋ยวครูพูดมาประโยคนึงทายว่าเรื่องอะไรยังหน่อยคือกูสตาร์ทรถที่มึงก็ยังดี
เฮ้ยพี่เป้าสายัน
ใช่ใจจ้า
เสียงแหบ
เออเสียงแหบไม่เจอไม่เกี่ยวอย่างเมื่อกี้เรื่องอะไร
เมื่อกี้ก็ยังดีองค์บากภาคแรกตอนที่พี่หม่ำมันจะสตาร์ทรถให้
น้ำหมักสตาร์ทรถให้จับ
เข้าใจว่าเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์โทษโทษโทษ
มึงดูที่ไหนเนี่ย
ฝรั่งเลยนะ
มึงดูที่วังเวียงมั้ยเนี่ย
ย่างหน่อยคือกูประกอบหุ่นยนต์ในมึงก็ยังดี
มาจากนอกโลก
คือแบบว่าเป็นวลีเด็ดของดังของหนังนั้นๆแหละ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ดังดังดังอ่ะ เป็นอะไรเด็ดของหนังนั้น
ไอ้เรื่องอะไรวะเนี่ยไอ้ไอ้มันจะเขาคำคมหนึ่งกูจะหายมั้ง
อ้าวถ้าเกิดใครอยู่หลังพวงมาลัยกูไม่รู้หรอกมึงดูก่อนนะใครชนะกูแซงกูได้กูจะดิฟไม่ตรงนั้น
เล่าให้ใครฟังเนี่ยมึงดูหนังภาคเราอ่ะ
กูก็รอกูก็รออยู่น่าจะไทย
มันนี่มันไม่เกี่ยวหรอกว่ามีอะไรในห้องเครื่องมันอยู่ที่ว่าใครขายพวงมาลัย
ตามไฟแดงอะไร
เขาพูดอะไร
เขาบอกว่าพี่ไม่อยากเข้าห้องน้องเลย
เขาพูดเมื่อคืนเนี่ยอ้าววันนี้นะครับผมโอ้โหล่อไปยี่สิบกว่านาทีแล้ว
ยาว
ยังไม่เล่นเกมนะครับผมนั่นแหละประมาณนั้นคำคมหนังดังลองดูซิว่ามันจะคุ้นหูเราไหมเคยได้ยินไหมและทายต้องทายถูกว่ามาจาก
หนังเรื่องอะไร
อยู่ดีจะเบาก็เบาเลยแล้วถ้ามีคนแบบปรับเสียงคงแบบอยู่ตาม
เมื่อกี้เสียงดังกว่า
มันตกดังไอ้เหี้ย
ดัง
โอดิน ท่านพ่อข้าขอเปิดประตูไปไบฟอส
ไบฟอสเหรอ
ประตูไอ้ประตูอะชื่อไบฟอส
อ๋อเหรออ๋อเหรอ อันนี้โอดินอันนี้ฟอร์ไบฟอส
อ๋อไบฟอส
ประตูอะไบฟอสเป็นพลังไอ้ที่ชื่อพามดอ
เราทุกคนสูญสิ้นสหายสูญเสียครอบครัวสูญเสียตัวตนข้างในนี่คือศึกตัดสินชีวิต
ไอ้เหี้ยมาทำให้กูคิดพอร์ตถึงพอร์ตเรื่องหนึ่ง
อันไหน
นั่นคืออเวนเจอร์ เออเหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะแบบสูญสิ้นสหายตายมาเลยอ่ะ
ใช่ ต้องต้องต้องเป็นภาคไอ Infinity War
อ่า
เออที่แบบเราไอพวกนั้นโดนดีดนิ้ว
ใช่โดนดีดนิ้วหมดแล้วเราเอาดีดคืนอเวนเจอร์ครับ
อเวนเจอร์ภาคไหนคะหรือว่าตอบแค่อเวนเจอร์เราพูดมา
มัน Infinity War ใช่ไหม
Infinity War
เกม เป็นเกมกูมีสายพันธุ์นี้ จริงๆกูมีจริง
อีทอสอีทอสอีทอส
พี่วูดดี้ตอบว่า Avenger Endgame เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ช่วยกัน
โอดิน ท่านพ่อข้าขอเปิดประตูไปไบฟอส
ไบฟอสเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
ประตูไอ้ประตูอะชื่อไบฟอส
อันนี้โอดินอันนี้ฟอร์ไบฟอส
อ๋อไบฟอส
ประตูอะไบฟอสเป็นพลังไอ้ที่ชื่อพามดอ
เราทุกคนสูญสิ้นสหายสูญเสียครอบครัวสูญเสียตัวตนข้างในนี่คือศึกตัดสินชีวิต
ไอ้เนี้ยมาทำให้กูคิดพอร์ตถึงพอร์ตเรื่องหนึ่งนั่นคืออเวนเจอร์เหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะแบบสูญสิ้นสหายตายมาเลยอ่ะอ่าใช่โดนดีดนิ้วหมดแล้วเราเอาดีดคืนอเวนเจอร์ครับ
อันไหนเออใช่ต้องต้องต้องเป็นภาคไอ Infinity War เออที่แบบเราไอพวกนั้นโดนดีดนิ้ว
อเวนเจอร์ภาคไหนคะหรือว่าตอบแค่อเวนเจอร์เราพูดมา
มัน Infinity War ใช่ไหมเกม
Infinity War อีทอสอีทอสอีทอส
เป็นเกมกูมีสายพันธุ์นี้ จริงๆกูมีจริง
พี่วูดดี้ตอบว่า Avenger Endgame เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ช่วยกัน
อเวนเจอร์
อเวนเจอร์อะไรครับหรืออเวนเจอร์เฉย
เฮ้ยมีหลายภาคมีหลายภาค
ต่อละ
ศึกตัดสินชีวิตก็ต้องอเวนเจอร์เอ็นเกม
อเวนเจอร์เอ็นเกมนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้ เฮ้ยถูกเลยถูกเยอะ
ไงเราไงเราไงเรา
เราทุกคนสูญสิ้นสหายสูญเสียครอบครัว
อเวนเจอร์
ภาคไหนครับ
อุ้ย เอ็นเกม
อเวนเจอร์
นี่คือคำพูด
ไม่เลย
ด็อกเตอร์สเตรน
กูดูตอนนี้มาเลย
คำพูดของด็อกเตอร์สเตรน
เป็นคำตอบที่
คำพูดของอเมริกา
อ๋อกัปตันอเมริกาก็ได้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องและเป็นคำพูดของกัปตันอเมริกาจริง
จริงก็รู้เอารู้
รู้เหมือนกันรู้ แต่ว่าคงรู้วันเกิดแค่สุดบีซีโคนเฮ้ย
ๆอย่าสงสารคนที่ตายไปเลยจุดจุดจุดสงสารคนที่มีชีวิตอยู่ดีกว่าโดยเฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่แต่ปราศจากความรัก
จุดๆด้วยจุดๆคืออะไรอ่ะ
จุดจุดจุดคือชื่อตัวละครนั้นก็เลยต้องเอาออก
อย่าสงสารคนมีได้ไหม
อย่าสงสารคนที่ตายไปแล้วเลยจอน
เรื่องอะไรเนี่ย
อย่าไปสงสารคนที่ตายเลยแล้วเลยไอสัตว์อย่าไปสงสารคนที่ตายเลยแล้วเลยไอสัตว์
ชื่อชื่อตัวละคร
ชื่อตัวละคร
ว่าเรื่องนี้ต้องมีนักคอม
หนูพูดเลยนะอันเนี้ยพี่อาร์มเล่นบ่อยด้วยประโยคเนี้ยพี่อาร์ม
กูเล่นหนังเรื่องนั้นด้วยเหรอ
ไม่
ใช่
พี่อาร์มพูด
มิสเตอร์โปเตโต้
ไม่ใช่ อย่าสงสารให้ตายไปแล้ว
เก๊กทำไมเก๊กทำไมแค่พูดบ่อย
ไม่ ดูวิธีไงดูวิธีพูด
ก็อาจจะแบบอย่างนี้ก็ได้เหมือนหนังหันหลังพูดอย่าสงสารคนที่ตายไปแล้วเลยแต่คุยกับมึงนะแต่คุยกับมึง
รู้เลยปกหนัง
ไอ้เหี้ย
เอ็ม ไอ บี
เอ็ม ไอ บี เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เย็บอีกแล้วไอ้เหี้ยเย็บเก่งเหลือเกิน
แต่
เออ
โอ้ยเอายาใส่เองด้วย
อันนี้คือที่มึงหยิบมาน้ำส้มสายชูที่นั้นไอ้เหี้ย
ถึงว่าใส่
ตอบเลยตอบเลย
เฮ้ย
Transformer
Transformer
นี่ออปติมัสพูดเลยเนี่ย
บัมเบอร์บีพูดกับพระเอก
อ๋อบีพูด
Transformer นะฮะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิด
เดาเลยไหมเดาเลยไหม
เดาแล้วคนตายของไม่มีใครรักเราเลยอ่ะ
เป็นเจอ
แค่พูดเรื่องนี้ไอ้ เอ้า
อเวนเจอร์นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
แบทแมน
แบทแมนนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โจ๊กเกอร์ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าอย่าสงสารคนที่ตายแล้วเลยมันต้องเป็นหนังเกี่ยวกับการรบ
อืม
ฟิลลี่
ฟิลลี่
รบกันทั้งเรื่องเลยจริงเรื่องนี้
ฟิลลี่มันมันรถถังอ่ะ
เออรถถังยิงกันเลย
ฟิลลี่นะฮะเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ผิด
หนังไทยอ๋อ รู้แล้วพี่พูดรู้แล้ว เป็นฉากที่ดัมเบิลดอร์พูดกับแฮร์รี่อันสุดท้ายตอบแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเป็นคำตอบที่ถูก
ถูกเลย
ฉากไหนวะเนี่ย
อุ้ยคิดตั้งนานโคตรดีใจ
ใครคนพูด
ไอ้ดัมเบิลดอร์พูดกับแฮร์รี่ตอนสุดท้ายฉากท้ายสุดเลย
โอ้ยเก่งอะเนี่ย
แบบว่ามั่นใจเลยเมื่อกี้แบบโชว์เท่เลย
เฉลยนะคะประโยคนี้มาจากหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
อย่าสงสารคนตายแล้วเลยคนมีชีวิตอยู่ดีกว่า พูดตพูดตอนไหน
อย่าเล่นบ่อยที่แบบว่าอย่าสงสารคนที่ตายไปเลยแฮร์รี่สงสารคนที่มีชีวิตอยู่ดีกว่าฉากที่ดัมเบิลดอร์พูดกับแฮร์รี่แล้วเจอวอลเดอมอร์
ไม่ได้เล่นกูเล่นอย่างนี้
เงียบเงียบ
ไม่รู้เป็นคำคมหรือเปล่า
ไอ้เจ้าลองบอกสิ
เงียบเงียบ
คุยกันที่สองเด็กสองอย่างเลยนะ
แฟนไม่ได้มีไว้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่มีไว้ให้รู้ว่ายังมีใครสักคนที่รักเรา
พี่มันเฉียบว่ะ แป๊บนึงกูจดใต้ในตัดเผื่อหารูปลงเนี่ยเฉียบวะเนี่ย
คำใบ้นะคะเป็นหนังไทย
แฟนเดย์
แฟนเดย์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
จังหวะโดนกระหม่อมบางพอดีเลยเมื่อกี้
พี่โชพี่โชพี่โชนพี่โชนเรื่องอะไร
ดึกน้ำดึก
ไม่ใช่ดึกน้ำดึกสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เฮ้ยก็ใช่ตอนจบมัน
กวนมึนโฮเฮ้ยใช่เปล่า
กวนมึนโฮนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เยี่ยมบิ๊ก
นี่ไงคุณนายโฮ
คุณนายโฮ
มันจะ
คุณนายโฮเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ว้าย
จงอาง เรื่องจงอาง
โบอาโบอา
โบอาโบอา
โบอาเลย
The Snake The Snake
เอาสิเล็ก
The Snake
The Snake นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ อุ้ยโดนหน้า
ยี่สิบสามธันวา
สามสอง
สามสอง
แล้วมั่นใจมากอะไรทำให้เขามั่นใจขนาด
แฟนไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา
เออว่ะสามสองธันวา
ใช่ไหมล่ะ
กูว่าใช่
อ่ะขอตอบสามสองธันวา
สามสิบสองธันวาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เฉลยนะคะประโยคนี้มาจากหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหา
โอ้ยก็บอกว่าอยู่แล้วแฟนอ่ะไม่ได้
ไม่ได้พูดอะไรเลย
มึงไม่ได้เกิดเกี่ยวกับนี่เลย
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
โอ้ยมันนานจนลืมไปแล้วนะ
สองห้าห้าสองอ่ะ
โอ้โหตอนเพิ่งออกจากคุกเองเลย
ไปลาออกปีห้าสี่
เอาเหรอน้ำท่วมไปดิ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
โอ้ยอันนี้กูเคยดูด้วย
เออเคยดูแต่ว่าไม่ได้จำ
ที่ที่กูชอบฉากนั้นมากเลย
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
มึงตอบไม่ถูกนะ มันมีสับสนนะคนเดียวอันนะ
เนี่ยก็ต้องสไปเดอร์แมนดิทางไหนก็ มีภาคด้วยเหรอ
เฮ้ยภาคไหนเปล่า
เออสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนะ
มีทุกภาคพูดทุกภาคเลยว่านะ
สไปเดอร์แมนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอออันนี้มันง่ายไง
เนี่ย
เอาไปมึงจะตีก็ตีที่กูเก่งฟาดฟรีเลย
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวภาคไหนภาคไหนเอาภาคไหน
เอามีภาคเปล่าอ่ะ
สไปเดอร์แมน
คำตอบของพี่บิ๊กคือ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ใช่
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้สไปเดอร์แมน
ภาคไหนไม่มีภาคเหรอ
มันพูดหลายภาค
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนปีนขึ้นมันมาต้นมะพร้าวเพราะเพราะสไปเดอร์แมน
ผู้หญิงคนจีนคนนึง
ใช่
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนปราบราวไล่เขาและสไปเดอร์แมน
โอเคสไปเดอร์แมนนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มึงดีใจอะไรขนาดนั้นนะ ว่างว่างว่าง
นี่ผมปากผมก็ผิวปาก
เหมือนตรงไหน
คุณมีเหตุผลของคุณผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
คุณมีเหตุผลของคุณผมก็มีหัวใจของผมก็พอแล้ว
ถ้าขาพี่ผมเนี่ยตวงติงพี่
ไม่ใช่
แสบสนิท จะตอบแสบสนิทเงี้ยเหรอ
เอาดิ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 ไม่ใช่ว่ะ
อ่าอีเลียมซิ่ง
อีเลียมซิ่งเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอ้าไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่หรอ
ตีรอเลยตีรอเลย
ถ้ากูถูกขึ้นมานะดูนะ
ให้ให้ฟาดกลับอีกยี่สิบทีให้ให้ฟาดกลับอีกยี่สิบที ต่อไหมชิบหายแล้ว อันนี้รู้จริงไหม
ฮะ
อ่าอ่าหน้าตอบอ่ะ
อ่าอ่าคู่กรรมอ่ะคู่กรรมคู่กรรม
คู่กรรมนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ชิบหายแล้วอาจจะเอาจริงใช่ไหม
อ๋อยี่เอาเบาๆเบาๆเบาๆ
โอเคเบา
เบาๆ
เล่นเล่นเล่น
เบาๆอ่ะพูดเบาๆอ่ะตอนแรกอ่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ฟิวโดน คุณมีเหตุผลของคุณ
เฮ้ย
ผมมีหัวใจของผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูนี่ชื่อเรื่องอะไรวะคู่กรรม
โอ้โหเฮ้ย
คุณมีเหตุผลของคุณ
เออ
ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้วณเดชน์เลยณเดชน์เลยคู่กรรม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
คู่กรรม
คุณมีเหตุผลของคุณผมมีหัวใจของผม
อุ้ย โกโบลิ
คุณมีเหตุผลก็คือผมก็มีหัวใจกับผม
อันเนี้ยมึงไอ้นี่หรือเปล่าเป็นผู้ลูกหัวดีแล้วเนี่ยเนี่ย ปืนมีอยู่สองลูกกระสุนมีอยู่สี่นัดยิงไม่ซีเตะเลย
ไม่ใช่กรรมของเวรอะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
คู่กัน
คู่กรรม
กรรมของเวรแม่งสิ
คู่กรรมนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้ เคยดู
ดังมาก
คือปืนก็มีสิกบอก
งั้นเฉียดจูลุงเลย
ลูกก็มีสี่ลูก ยีแม่ให้แท้แต่
อย่าหันหลังให้ครอบครัวถึงแม้เขาจะหันหลังให้เราก่อนก็ตาม
The Fast เปล่า
เออเกี่ยวกับครอบครัว
ไม่ใช่ The Fast มันในนี่พวงมาลัยเปล่า
ไม่มันก็มีเพราะว่ามันไม่ใช่
ไหมล่ะ
มันไม่ใช่แก๊งอะมันคือ family
เออคือ family เหรอ
Family, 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 family. อ่ะกูตอบเลย Fast
เฮ้ย
Fast and Furious นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย เออกูบอกแล้วมันนี่
ออกครอบครัวโอ้ยเขาไม่ใช่แก๊งเขาไม่ใช่โจรขโมยปล้นไม่ใช่
ไม่ใช่เขาคือของ family
กูว่าอันนี้แหละ กูคิดกูเอากูเอาไว้ก่อนเลยไอ้ครอบครัวครอบครัวอย่างเงี้ย
อันไหน
เอาเอา The Fast ไปก่อนเลย
เออ
พี่วุฒิตอบว่า
The Fast The Furious
Fast and Furious นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เห็นไหมมันครอบครัวกูบอกแล้วมันจะมันจะเก่งก็เก่งเก่ง
อย่าหันหลังให้ครอบครัวถึงแม้เขาจะ
The Fast The Fast and the Furious and the Serious and the เครียดจังเลย
ไม่ดูละไม่ดูละเครียดจังเลย
The Fast
Fast and Furious นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
กูรู้กูตอบไม่ทันเฉย
โดเรมอนเป็นคนพูด
ใช่เพราะว่าโดเรมอนอ่ะขับดีฟอะไรอ่ะ
ดอมินิก
โทเรโต้
ใช่ไหม
ดอมินิกโปเตโต้
อย่าหันหลังให้กับครอบครัว อุ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดไม่คิดเรื่องนี้นะอาจจะไปต่อรู้ไหม Lion King
ครอบครัวครอบครัวเหมือนกัน
อืม
ไปเข้าต่อไปเลย ชีวิตก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลตเราไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มาลีกับจงพลังงานช็อกโกแลตมาลีกับจงพลังงานช็อกโกแลต อะไร
เอาเอาเอาต่อนี้ใช่ไหมเอาดิเอาดิเอาดิ
มาลีกับจงโรงงานช็อกโกแลต
ขอใบอีกนิดนึงเผื่ออาจจะแบบว่า
สับสนเหรอ
มึงจะเลยอันนี้ก่อน มึงจะเลยมาลีก่อน
เฉลยก่อน
มันจบแล้ว
มันจะใบ้อะมันจะใบ้อะ
มันจบแล้วอ่ะมาลี
ไม่เอา
ช็อกโกแลตอ่ะ
เอาย้อนภาพ
เออ
คำใบ้นะคะของอันนี้ก็คือเป็นหนังที่ได้รางวัลและดังมาก
ๆก็เนี่ย
เอ้ากูตอบก่อนดิเนี่ย
เอาเลย
ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลต
มาลีกับชงพลังงานช็อกโกแลต
มาลี
เออว่ะไอ้เหี้ย
ๆชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้ย ไม่ มาลีกับ
ไม่ใช่แล้ว
มันบ่มี
ไอ้นี่ก็มึงไอ้เนี่ย
ไม่ก็ชื่อหนังกูถูกแล้วมึงไม่เปลี่ยนชื่อหนังกูไอ้เหี้ย
กูคิดได้อยู่เรื่องนึงไอ้จอห์นนี่เดปเล่นเป็นเจ้าของชื่อชาลีชาลีอะไรวะไอ้โรงงานช็อกโกแลตอะชาลีโรงงานช็อกโกแลตอะ
ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ชีวิตก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลต
อ๋อกล่องไอ้เหี้ยไม่ใช่ช็อกโกแลต
อยากรู้เหมือนกันว่ะงั้นรอเฉลยแล้วกันนะแสบสนิท
ไม่
ไม่รู้อ่ะ
มึงไม่มีความเป็นไปได้เลย
นี่คือแบบนี่คือแบบเมื่อกี้ไอ้ที่ตัดออกมันตัดออกไปเยอะนะตั้งใจคิดมากจริงๆแบบจะเอาให้มันถูกจริง
ๆแต่แสบสนิทนะคะที่ตอบมาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อยู่แล้ว
ชีวิตก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลตเราไม่รู้ว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้าง
มันก็มีช็อกโกแลตจากกล่องช็อกโกแลต
เปรียบเทียบนี่หว่ามันคือการเปรียบเทียบ
เปรียบเปย
เปรียบเปยถ้าอย่างนั้นตอบ Forrest Gump
Forrest Gump นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ฉากนี้คือมันจะเอาช็อกโกแลตเนี่ยไปให้นางเอกตอนสุดท้าย เราไม่รู้ว่าคนนี้จะเกิดจะเจออะไรบ้าง
Forrest Gump
เออ
Forrest Gump นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเรื่องเลยฉากเนี้ย
พี่บิ๊กเก่งอ่ะเนี่ย
ภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไงบิ๊ก
Life was life was for chocolate box แบบดำดำดำก็เก๋
แต่บล็อกบล็อกมันก่อนช็อกโกแลตนะ
อ๋อสวัสดีงานหลังมาได้
ได้มาจากหนังเรื่อง Forrest Gump นะคะมันเป็นหนังแบบให้ข้อคิดเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าจริงๆเขามีประโยคเด็ดๆของเขาเยอะมากเลยนะ
ใช่สนุกสนุก
ข้อเฉลยนะคะประโยคนี้มาจากหนังเรื่อง Forrest Gump
นี่เห็นไหมมันไม่จำอ่ะ
เอาบอกตรงนะ Forrest Gump อ่ะประโยคเด็ดๆมันเยอะชิบหายเลยอ่ะ
แต่ว่าเหมือน
จัดเลยอ่ะ
เอ่อเขาที่เขาบอกว่าชีวิตก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลตก็เหมือนกับการที่เขานั่งคุยกับ
ใช่คนที่มันจะ
แล้วก็จำได้นะไอ้ที่มันวิ่ง
โดดปุ้น
แล้วก็เติมแล้วก็แบบนั่นน่ะเหลืองนอน
เรื่องเดียวกันไหม โลกก็ใหญ่เท่าเดิมแต่มันน่าอยู่น้อยลง
กูชอบคำนี้มากเลยกูชอบมันติดมันติดหูเว้ยคำนี้ชอบเป็นประโยคที่ชอบอยู่แล้วเป็นประโยคที่คนเนี้ยพูดกับกัปตันบาบาซ่า
อ่า
ในฉากที่มันไปอยู่ในโลกอีกโลกนึง
อ่า
แล้วบาบาซ่ามันบอกว่าโลกแม่งเล็กลงแต่แจ็คบอกว่าโลกมันไม่เล็กลงโลกมันใหญ่เท่าเดิมแต่น่าอยู่น้อยลง
พี่ว่าทำหนูขนลุกเลยอะดูดิ
จริงเหรอ
จริง
พี่ทำอะไรให้กินวะ
ไม่ใช่เหรอวะเป๊ะไงจำมาเป๊ะ
ตอบเลย
ตอบเลยครับ
ก็อดซิลล่าเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่แรงนับเลย
ไม่ใช่ Pirate of the Caribbean
Pirate of the Caribbean นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่คำที่ชอบชอบชอบอันเนี้ยมันเป็นคำที่รู้สึกว่าก็จริงอ่ะโลกมันไม่ได้แคบไม่ได้เล็กลงอะไรเลยแต่มันน่าอยู่น้อยลงทุกวันนี้ก็เป็นนะมันเป็นอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่าชอบคำนี้มาก
ใช่
คำใบ้ก็คือเป็นหนังเกี่ยวกับการผจญภัยและใบ้อีกพี่บิ๊กอาจจะรู้พี่วุฒิชอบมาก
เฮ้ยเฮ้ย กัญชาเหรอหรืออะไรอ่ะ
กัญชาแน่เลย
ผจญภัย
โลกก็ใหญ่
ผจญภัย
ไออู๊ดนี่น่าจะชอบหนังประมาณแบบผจญภัยนี่น่าจะโก๊ะป่ะ
โก๊ะจ๋า
เออ
โก๊ะ
ใช่ผจญภัย
ผ่านโก๊ะ
เออพันโก๊ะ
อังกอร์อะไรอย่างงี้ป่ะเหล็กไหล
เสาห้า
เหล็กไหลมันฮีโร่
ผจญภัยต่างประเทศ
อ๋อต่างประเทศ
แหมต้องบอกให้ครบสิ
อยู่แต่ในป่าไทยเนี่ย วอเตอร์มิตี้
วอเตอร์มิตี้นะฮะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะขอแบบขิงนิดนึงพี่อู๊ดเห็นแค่ประโยคนี้พี่อู๊ดเล่าได้หมดทุกฉากเลยว่าใครเป็นคนพูดกับใครแล้วก็ตอบถูกต้องเลยคนลุกเลย
อีน่าโจร
อินเดียนาโจน
อินเดียนาโจนเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เรื่อง วออี
วออีเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
Into the Wild
เฮ้ยไปไม่ได้นะนะ
จัดไป
Into the Z Into the Z
นี่ ถึงแล้วตัวสองตัว
อ่าคำตอบพี่สวัสดีนะคะ Into the Wild
Into the Z
เป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรวะ
จูแมนจี้
จูแมนจี้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิดไม่รู้แหละถึงบอกผจญภัยกูคิดเรื่องนี้เข้ามาในหัวอย่างเดียวเลย
เพราะเฉลยนะคะโลกก็ใหญ่เท่าเดิมแต่มันน่าอยู่น้อยลงเป็นประโยคจากหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean
โอ้ไอ้ต้องพูดอยู่ข้างล่าง
นี่เดฟ
ตอนเล่นเกมอ่ะ
ใช่
ไอ้นี่ก็ดูแต่เรื่องนี้แหละ
ดูทั้งวันอะ
ทั้งวันอะ
ทุกนี้เนี่ยไปข้างล่างก็ดูนะ ดูย้อนดูย้อนอยู่นะกับประโยคนี้นะ
ประโยคนี้มาจากหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean พี่วุฒิบอกว่าพี่วุฒิชอบประโยคนี้มากเลยไอ้โลกอ่ะก็ใหญ่เท่าเดิมแต่ว่ามันน่าอยู่น้อยลงชอบ
เขาเลยจำมาเลยโค้ดเฟซทุกวัน
โค้ดที่ซ้ำๆเลย
เอาแบบว่าหนึ่งหนึ่งปีในอดีตก็มาแชร์อีกทีนึงเพราะชอบคำนี้มากอ่ะเป็นบ่อยลงตอรี่
เหนื่อย
เออ
มีข้อที่กูรู้จักจริงๆอยู่ข้อเดียวเองมั้งที่เหลือก็สุ่มๆเอาจริงๆมันก็นั่นแหละอยู่ในหนังดัง
ใช่ใช่ใช่คุ้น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 ไม่ยาก
คุ้นหมดเลย
ใช่
ไม่มันมันบางเรื่องที่เราดูหนังเราก็ไม่ได้รู้คำ
ไม่ได้จำไม่จำบทขนาดนั้น
แต่สมมติเป็นประโยคในหนังอะไร
มาสิเอาสิเอาฉากนี้สิตอนที่ไหลฉีกเย็บผ้าเข็ม
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยเขาสั่งตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว
เฮ้ยนี่เรื่องจริงด้วยสมัยก่อนเลยพี่เขาต้องเลงตีทำมันแทงไปทั่ว
ให้พี่โดนเสด็จ
จะมีก็จะมีอยู่แผลเดียวอะไหลฉีกเมาตกลงมีอะไรวะ
เออ
เย็บผ้าเข็มเออ
เอา
ไอเนี่ยไอเนี่ยที่ขอมาตั้งนานไม่ทำให้ทีอะซีรีส์อะ
บางคนไม่ดูเยอะไง
ก็ทำ research ข้อมูลทุกคนเอาซีรีส์มารวมกันแล้วก็ไปเลือกมาที่
คนทั้งประเทศอะที่ดูเราอยู่ทุกคนอะ research ให้หมด
ไม่พวกเราคนเล่นเกม
แค่พวกเรา
เฮ้ยนี่ชอบอะไรสักเรื่องหนึ่งพูดมา
เออบาวบาวี
บาวีขอนไม้กับเรือภาคหนึ่ง
ไม่ใช่ทุกวันนี้ยังจำเลยบาวีกรุงทองคำเพชร
รบกวนต้องนามสกุลรถทาง
บาวีคงกรุงทนทอมเพกครับ บาวีคงกรุงทนทอมเพกครับ
นะคะ
ครับ
สกุลอะไรนะคะ
กรุงทนคอมเพกครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กด sub
กด กดหน้าพวกมึงอ่ะ
แล้วก็อ้าวไปฝากไปดูด้วยนะครับผมกับ โฉบช็อป นะโอน่า
โอน่าฉบ
โอน่าฉบอย่าลืมครับโอน่าฉบ
ก็ฝากจากโอฮาน่าด้วยนะครับ มีอะไรบ้างนะพี่ตะบอล
มีหลายหลายช่องเลย
อุ้ยใช่เราก็ยาวอยู่
ได้เราก็หลายหลายอย่างอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ดู
ดูว่าฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
TikTok สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปกับเรื่องย่อของโคตรสู้โคตรโสงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงหนังเป็นยังไง
คือเราอ่ะเป็นคนใจสู้อยู่แล้วแต่ไม่มีตังค์ต้องไปหายืมเงินและไอ้คนไอ้คนที่เราไปยืมเงินอ่ะแม่งสู้กับเราเราก็ต้องสู้สู้สู้กัน
ต่อยกันเลยนะ
ต่อยกันเพื่อ
ก็คือเรา
ขอเงิน
เขาแต่เขาไม่ให้เราต่อยเขา
ใช่
เหรอ
ใช่เพื่อจะหารถกลับไปยโสธร
อ๋อ
ก็เลยเป็นโคตรสู้โคตรโส
เรื่องนี้ได้เลย
หาเงินกลับบ้าน
หาเงินกลับยโสธร
O H A N A